วันนี้นะครับก็จะมาสอนวาดรูปเทนนิสกันนะครับ โดย เค ที พี วาดนั่นเองนะครับ อ่า ก็ล่างเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องมือนะ วงกลมนะครับ ฝึกด้วยมือนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาลงด้วยหมึกดำนะครับผม อ่า เมื่อกี้ก็ล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ น้องๆตามทันหรือเปล่านะ นี่เราล่างไปเลยนะครับ ตีโค้งมาเลยครับผม นี่ล่างด้วยมือเลยนะครับ กลมไม่กลมไม่สำคัญนะ ฝึกด้วยมือก่อนให้คล่องนะครับ เดี๋ยวเก่งปุ๊บเขาใช้อุปกรณ์ช่วยนะ นี่เห็นไหม อ่า เห็นไหม ปึ๊บ เนี่ย เนี่ย พี่ยังทำกลมได้เท่านี้เองเนาะ อ่า ลูกเทนนิสนะครับ ลายเขาจะเป็นลักษณะนี้นะ ปึ๊บ นี่ เทนนิสนะครับ เขาจะเป็นลักษณะนี้นะ ปึ๊บ เห็นนะครับ เนี่ยครับ ลายของลูกเทนนิสนะ จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม อ่า เทนนิสมีคำว่าอะไรมั่งครับผม ก็จะมีภาษาอังกฤษว่า T E N N I S แล้วก็ B A L L นะครับ เทนนิสนะครับ บอลนะครับ ก็คือหมายความว่าลูกเทนนิสนั่นเองนะ Tennis ball นะครับ อ่า ก็แปลว่าลูกเทนนิสนั่นเองนะ พี่มีภาษาอังกฤษสอนเสมอนะครับ พี่เน้นสะกดนะ ไม่เน้นอ่านนะครับ อ่า เพราะพี่อ่านไม่เก่งไง ก็เลยต้องบอกว่าไม่เน้นอ่าน เน้นสะกดนะครับนะ ใครอยากจะเขียนเทนนิสเป็น แล้วก็สะกดให้เป็น แล้วก็ถามว่าคำนี้คืออะไร อ่านว่าอะไร ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวถึงขั้นตอนการลงสีแล้วนะครับ สีที่ใช้นะครับ ก็จะมีสีม่วง ฟ้า เขียวนะครับ แล้วก็เหลืองนะครับ เดี๋ยวมาดูการลงเลยนะครับ ลงแบบไม่ต้องยั้งกันเลยนะครับ ขอลงสีเหลืองก่อนเลยนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเขาเจ็บนะ ไม่ต้องกลัวผิดนะครับ อย่างที่พี่เคยสอนนะครับ ผม ลงไว้นะครับ ให้รู้เทคนิคของเรานะครับ ว่าเราจะไปในรูปแบบไหนนะครับ อ่า ฝึกไว้นะครับ ทุกคนก็ต้องมีไอเดียของแต่ละคนใช่ไหมครับ ผมนะ อ่า ต่อไปก็จะลงสีเขียวครับ ผม นี่เป็นไงครับ อ่า เห็นไหมครับ ลงตามพี่ไปเลยนะ เห็นไหม นี่ เห็นไหม ลูกเทนนิสก็มีลักษณะสีเขียวนะครับ ลักษณะของลูกบอลแต่ละชนิดจะแตกต่างกันนะครับ ผม แตกต่างที่ลวดลายและสีนะครับ แต่ละประเภทการใช้งานนะครับ ผม นะ ปึ๊บ อ่ะ นี่แล้วก็ลงนะครับ ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่จะไล่แล้วครับ ปึ๊บ อ่ะ พี่จะให้แสงเข้าทางนี้นะครับ อ่า มาดูกันครับ ว่าจะเป็นลักษณะไหนนะครับ อ่า แสงที่ที่ทำเนี่ยก็เหมือนลักษณะทั่วไปนะ ใช้ได้ทุกอย่างนะ น้องกำหนดแสงมาทางนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็ต้องมืดใช่ไหมอ่า ต้องเข้มอ่ะ อ่าพูดงี้ดีกว่า อ่าทำตามพี่ไปเลยเรื่อยๆนะครับ ไม่ยากครับ ไม่ยากและไม่ง่ายครับผม อ่า เห็นไหมครับ จะยากไปหรือเปล่านะครับ อ่า บอกด้วยนะครับ ช้าไว ช้าไป เร็วไป ยังไงก็บอกกันได้นะครับ อ่า แล้วก็ใส่น้ำหนักไปเรื่อยๆเลยนะครับ อย่างที่พี่เคยพูดไว้อ่ะ เขาไม่เจ็บหรอกนะ นี่เห็นไหมครับ นี่ระบายไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวนะ จะวนๆก็ได้อะ เบื่อน้องเบื่ออะไรเนี่ย วนๆวนๆวนๆไป อ่า เห็นไหมครับ วนๆวนไปนะครับ นี่วนๆไปเรื่อยๆเลย เห็นไหม คือการเทคนิคการระบายจะขีดจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่สำคัญนะครับ มันจะเป็นเทคนิค texture ของเรานะครับ อ่า เขียนไปเลยนะครับ ไม่มีกฎเกณฑ์นะครับ การทำงานศิลปะนะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า เห็นไหมครับ เนี่ยทำไปเรื่อยๆนะครับ ขอสีฟ้าหน่อยนะครับ เนี่ยการเบรกสีของของพี่ KTP ก็เป็นลักษณะนี้นะ นี่เห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยพี่ก็วนๆของพี่ไปเรื่อยๆเห็นไหม เนี่ยทำให้สีมีชีวิตป่ะ เห็นไหมครับ นี่ พี่จะระบายให้น้องๆทำได้ทุกคนนะ พี่ๆนะครับ หรือว่าเพิ่งจะมาหัดเรียนศิลปะอะไรเงี้ยนะครับ ก็สอนเทคนิคง่ายๆนะ อ่า สอนง่ายๆ เวลาภาพแต่ละรูปไปประกบกันนะ ก็ใช้เทคนิคง่ายๆทางนั้นนะครับ นะ แต่เราจะไปงงว่า เอ้ย ทำไมมันเยอะไป เหมือนเรื่องราวมันเยอะ มันทำให้ดูยาก แต่จริงๆมันก็มาจากสิ่งสิ่งเดียวแล้วมารวมกันนั่นเองนะครับ เทคนิคง่ายๆเท่านั้นเองนะ ไม่ยากครับ เนี่ย วนไปเลย เห็นไหม ที่บอกว่าเนี่ยแสงจะมาอย่างนี้ใช่ไหม อ่า เดี๋ยวจะให้แสงมานี้เลย ปึ๊บ ตรงนี้ของมืดๆหน่อยนะ เนี่ย อ่ะ นี่ เห็นไหม ลักษณะนี้เลย อ่ะ เราเขียนแล้วเราก็กำหนดแสงเองเลยก็ได้นะ อ่า เห็นไหมครับ เขาจะมาทางนี้เนี่ยปึ๊บจะมาทางนี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ จะเป็นลักษณะนี้นะ เอออ่า เนี่ยแล้วก็วนวนวนไปนะครับ วนไปเลยครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆ แล้วก็วนวนไปนะครับ ตึ๊บนะครับ เห็นไหมครับ เราใช้สีไม่กี่ตัวสี่สีเองนะครับ เห็นไหม เนี่ย แค่นี้ ก็เป็นเรื่องราวที่สวยงามแล้ว เห็นไหมครับ อ่า นี่เห็นไหม ทำให้ ปื๊ดไปเลย อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ ทำให้มีเรื่องราวขึ้นมา เนี่ยครับ ง่ายๆนะครับ สีม่วงสักหน่อย นี่ครับ สีม่วงครับ ก็จะเพิ่มเงาให้แบบ ให้มีน้ำหนักขึ้นนะครับ สีแต่ละสี สีทั้งหมดมารวมกันนะครับ ก็ออกเป็นสีดำแล้วนะครับ คือแสงบรรยากาศก็จะหลอกเราเองนะครับ ว่าเป็นสีดำนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือสีทุกสีมารวมกันก็คือสีดำเห็นไหม สวยขึ้นไหมครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมพี่ระบายสีม่วงเข้าไปในตัวตัวเนื้องานของ เทนนิสลูกเทนนิสด้วยเห็นไหมครับ เนี่ยก็จะมีสวยขึ้นมาเห็นไหม ยากไปไหมครับงานนี้นะครับ อ่า พี่ก็อ่านง่ายๆเลยวันนี้พี่เสร็จแล้วเท่านี้พอแล้ว พอใจกับผลงานเท่านี้แล้วเนี่ยเห็นไหมแสงมาอย่างนี้ใช่ไหมปึ๊บตรงนี้มืดใช่ไหมเห็นไหมครับง่ายๆนี่ลูกเทนนิสนะเนี่ยอ่ะงานพี่เสร็จแล้วพี่ก็เซ็นชื่อเลย ตรงนี้แล้วกัน K T P C L A S S I C K T P Classic นะครับ ลูกเทนนิสพี่ก็เสร็จแล้วง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะครับผมนะ อย่าลืมติดตามผลงานของพี่ด้วยนะ พี่จะวาดเรื่อยๆนะ น้องๆก็ลองขอกันมานะ เดี๋ยวพี่ว่างพี่จะพยายามวาดให้ทุกคนนะครับผม นะ อ่ะฝากติดตามด้วยครับ บ๊ายบาย